สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำปี 2564 ค่ะ เราจะมาดูกันว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ในปี 2564 นี้ ชีวิตของคุณดวงของคุณจะเป็นอย่างไร เราจะมาวางแผนกันด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่จะบอกไพ่จะเปิดทางไพ่จะช่วยคุณได้อย่างไรกับหมอทรายค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ดูกันทั้งปีเลยค่ะว่าในปี 2564 นี้ชีวิตของคุณมีอะไรที่คุณจะ ได้รับมีอะไรที่จะเป็นสิ่งที่คุณได้เตรียมพร้อมรับมือและสิ่งที่คุณควรจะรู้ไว้บ้างนะคะ โอเค ขออนุญาตดูดวงให้คนที่เกิดวันอาทิตย์เลยค่ะ ในปี 2564 เรามาดูกันแบบเต็มๆไปเลยนะคะ กับคนวันอาทิตย์ค่ะ ใบที่1นะคะ มาขอไปที่2ค่ะ คนวันอาทิตย์ค่ะ 3มาแล้ว ใบที่4มาเลยค่ะ 5ค่ะ 6นะคะ7ค่ะ อันนี้ชักไพ่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้เตรียมไว้ก่อน มาชักกันตรงนี้ค่ะ มา คนวันอาทิตย์ค่ะ ใบสุดท้าย โอเค เจ๋งมาก มา เราดูกันเลยค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในปี 2564 นี้ คุณอาจจะเป็นคนที่ดูกังวลแล้วเป็นคนที่ยังมีเรื่องราวที่มันติดตามมาจากปีที่แล้วดังนั้นในปี 2563 อาจจะเป็นปีที่หลายๆคนมีเขาเรียกว่ามีอดีต มีเรื่องราว มีเรื่องราว มีเรื่องเล่า คุณอาจจะมีเรื่องเล่า มีเรื่องราว มีเรื่องอดีตที่ยังตามหลอกหลอนคุณมายันปีนี้นะคะ ในปี 2564 คุณอาจจะยังงงๆกับชีวิตอยู่ว่าแบบฉันจะเอายังไงต่อไปดี คนวันอาทิตย์ยังเป็นคนที่ใช้อารมณ์และความรู้สึกสัญชาตญาณมาก่อนนะคะ เป็นคนที่ ยังเป็นชีวิตที่เหมือนกับว่าอารมณ์ความรู้สึกนำมาก่อนเลย คือคุณใช้ชีวิตตามใจตัวเอง คือเป็นปีที่คุณจะหาความสุขให้กับตัวเอง ใช้ชีวิตอย่างที่คุณอยากจะเป็น วางแผนแล้วก็มีความสุขมากขึ้น เอาจริงๆมีความสุขมากขึ้นแน่ๆสำหรับคนวันอาทิตย์ปี 2564 เพราะว่า คุณน่าจะเจอเรื่องราวที่มันแบบซ้ำซากน่าเบื่อหน่ายมา จนมันอาจจะยังลากยาวให้คุณไปอีกประมาณ 2 เดือน ก็คือเดือนมกรากับกุมภาดังนั้นในช่วงมกรากุมภาคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเหตุการณ์ต่างๆมันก็ยังเหมือนกับยังนิ่งๆยังไม่มีการขยับการงานหน้าที่อะไรก็ยังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็เป็นตั้งแต่มีนานะคะ มีนาก็คือคุณโชคดีแล้ว คุณอาจจะถูกหวยได้ คุณจะมีโชค คุณอาจจะได้ทรัพย์สินในเดือนมีนา แล้วประมาณตั้งแต่เมษาคุณก็เป็นช่วงที่เรื่องของการงานของคุณ สิ่งที่คุณจะสู้จะพยายาม คุณกำลังจะต้องแบบเฮ้ยอ๋อต้องทำอะไรเงี้ย พลังของคุณ energy ที่คุณจะรู้สึกว่าฉันพร้อมแล้ว ฉันจะลุยแล้ว เมษามันนะ ความร้อนมันเข้ามาขับเคลื่อนแล้ว คุณก็จะรู้สึกว่าคุณน่าจะได้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ พอขึ้นเดือนพฤษภาไปเนี่ย มันเป็นเดือนที่คุณได้รับโอกาส คือมันมีช้อย มันมีทางเลือก มันมีผู้คนที่ให้การตอบรับให้โอกาสกับคุณ ขึ้นเดือน มิถุนาก็จะเป็นช่วงกลางปีที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณจะไปต่อได้นะคุณจะลุยต่อได้นะคุณจะทำทุกอย่างคุณทำ1 2 3 4มันมีการเริ่มต้นใหม่อีกรอบหนึ่งก็คือเดือนมิถุนาฉะนั้นจังหวะมิถุนาก็แบบโชคดีมากๆฉะนั้นคุณก็จะถูกหวยจะมีโชคจะรับทรัพย์ได้อีกรอบหนึ่งฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เสี่ยงโชคใครที่แบบอยากเสี่ยง แล้วรอจังหวะอยู่ก็จะเป็น2เดือนนะคะก็คือมีนากับมิถุนาแล้วก็อีกช่วงหนึ่งเลยคือพฤศจิกาธันวาอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ช่วงมีนาจะเยอะหน่อยแล้วก็มิถุนาจะเยอะหน่อยพฤศจิกาธันวาก็จะเบาๆกรุบกริบกันไปนะคะแต่ที่สังเกตเห็นได้ชัดคือความวุ่นวายเรื่องของความสัมพันธ์ความรักกับผู้คนกับรอบข้างรวมถึงเรื่องของความรักด้วยเอาจริงๆคนวันอาทิตย์นี่ดูแบบยังนัวเนียงงเงียมากคือมันมีรักปัญหาความรักที่มันเป็นซับซ้อนรักเก่ารักซ้อนๆอะไรเงี้ยที่เกิดขึ้น คือถ้าคนที่โสดนะบอกเลยว่าเนื้อหอมและมีเสน่ห์มากแล้วก็ยังคงใช้ชีวิตโสดแบบมีช้อยมีตัวเลือกก็คือยังคงโสดต่อแต่ถ้าคนมีคู่เนี่ยความสัมพันธ์มันซับซ้อนแล้วมันอึดอัดแล้วมันก็ยังเป็นอีกหนึ่งปีที่คุณน่าจะยังตัดสินใจไม่ได้ก็คือยังอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังแล้วก็ คุณรักอ่ะคือหมายถึงว่า คนที่คุณรักบางทีมันก็ไม่ใช่คนที่คุณจะใช้ชีวิตด้วยแต่คนที่คุณไม่ได้รักแต่บางทีมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณยังต้องคงไว้คงอยู่มันก็ยังอึดอัดฉะนั้นแปลว่าในปีนี้ในเรื่องของความรักของคนอาทิตย์อ่ะก็คือคุณก็มีความรักแหละคุณก็เนื้อหอมแหละแต่ความสัมพันธ์มันอาจจะยังเป็นปัญหาและเป็นเรื่องราวที่คุณรู้สึกว่า เวลามันจะช่วยได้นะคะเอาจริงๆเวลาช่วยได้แล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายคุณก็จะมีจังหวะที่แบบ ชัดเจนขึ้นก็คือกลางปีไปเลยก็คือพฤษภามิถุนาไปเลยที่ในเรื่องของความรักที่คุณจะรู้สึกว่าฉันรู้แล้วว่าฉันจะตัดสินใจแบบไหนฉันรู้แล้วว่าชีวิตฉันจะต้องเริ่มต้นตรงไหนนับหนึ่งยังไงอันนั้นจะเป็นช่วงเวลาที่ work สำหรับการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์แต่คุณต้องดูแลสุขภาพนะคะปีนี้ ในช่วงของการเจ็บป่วยเนี่ยอย่าง ช่วงต้นปีคือมกราคมกุมภาคนที่เกิดวันอาทิตย์คุณยังเจอปัญหาเรื่องสุขภาพโควิดโรคป่วยโรคอะไรที่มันเป็นเรื่องของภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันร่างกายการป่วยไข้การติดการอะไรที่มันเป็นการความโรคที่มันติดต่อกันได้ค่ะคุณต้องระวังเพราะว่าคนวันอาทิตย์มันเป็นช่วงเวลาที่คุณคาบเกี่ยวคุณก็ยังเจอเรื่องราวที่มันแบบนิ่งๆชีวิตคุณอาจจะยังขยับอะไรไม่ได้ตอนนี้ได้แต่คิดเดือนมกรานี่เป็นเดือนที่แบบคิดไปกุมภาก็คิดไปนอนไปว่างไปเพลินน่ะก็คือยังทำอะไรไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวโอเคมันไม่ได้นิ่งยาวฉะนั้นไม่ได้นิ่งยาวเลยไอเดียที่คุณมีนะคุณสะสมคุณเก็บเลยนะเดี๋ยวมันต้องปล่อยออกไปแน่นอนมันได้ใช้มันได้ทำฉะนั้น ในปี 2564 เนี้ยของคนวันอาทิตย์เป็นปีที่คุณจะได้ใช้เขาเรียกปล่อยของนะฉะนั้นคุณมีอะไรที่คุณคิดไว้มีอะไรที่คุณแบบวางแผนมีแพลนไว้ทุกอย่างเลยนะปีนี้คุณได้ปล่อยของแน่ๆฉะนั้น ประมาณกลางปีชัดเจนคือประมาณมิถุนาคุณแบบบุกเลยลุยเลยมันไม่มีอะไรที่ต้องรอแล้วไม่มีอะไรเสียหายด้วยไม่มีอะไรที่จะเสี่ยงเลยนั้นทุกอย่างสำหรับคุณคือการลุยในช่วงกลางปีของเดือน ประมาณเดือนมิถุนาค่ะมิถุนากรกฎาสิงหากันยาเป็นช่วงแบบบุกและลุยและเริ่มแล้วแบบทุกอย่างที่มันมีอยู่ในหัวทุกอย่างที่มันคิดไว้อะเลอะทำนะต้องทำเป็นสิ่งที่คนวันอาทิตย์ต้องแบบทำทันทีนะคะอย่าแค่คิดนะคะแล้วมันจะเป็นผลตอบแทนและจะเป็นผลดีแล้วมันเป็นโอกาสของรายได้คือต้องบอกเลยนะว่าการเงินยังดีอยู่นะคะไม่ได้แย่นะสำหรับคนวันอาทิตย์ยังไงก็ตามแต่คุณยังเป็นคนที่ จับอะไรหยิบอะไรคิดอะไรยังมีรายได้ยังมีตัวเงินยังมีเงินเข้ายังมีรายได้เข้ายังรับเงินรับตังรับทรัพย์ฉะนั้นปีของคุณในปี 2564 ยังไงก็ยังเป็นปีที่ดีของคุณนะบอกเลยว่าเป็นปีที่ดีนะคะแต่อาจจะนิ่งแค่2เดือนคือมกรากับกุมภาแล้วตั้งแต่มีนาโอ้โหโชคชะตาราศีชีวิตของคุณเปลี่ยน มันจะถ้าเกิดคน วันอาทิตย์เนี่ย รู้สึกว่า คนที่จะส่งเสริมคุณมากนะคะคือคนที่เกิด คือปีนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคนวันพุธอะคนวันพุธจะส่งเสริมคุณมากๆเลยถ้าคนวันอาทิตย์ได้เจอคู่ได้เจอเพื่อนได้เจอมิตรที่เป็นคนวันพุธจะส่งเสริมมากจะนำพาไปในทางที่ดีมากๆแล้วก็จะนำโชคให้คุณจะส่งเสริมมากๆอะค่ะฉะนั้นแม้กระทั่งคู่ครองก็ตามแต่นะถ้าคุณได้เจอคนเจอคู่ครองเจอคนรักที่เป็นคนวันพุธอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งแบบบวกคุณเข้าไปอีกยิ่งส่งเสริมเป็นโชคชะตาที่แบบเขามีบุญเกื้อหนุนมากับคุณแน่นอนส่งเสริมแน่นอนแต่ถ้าคนวันอาทิตย์เจอคนวันจันทร์เข้าไปนี่แล้วก็บอกเลย เป็นเหมือนกับว่าอดีตชาติ นำมาเจอกันอะแต่มันมาเจอกันด้วยความที่แบบมันจะต้องสะสางปัญหานะเคลียร์กรรมเก่ากันนิดนึงก็เลยอาจจะไม่ใช่คู่ที่ส่งเสริมนักอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเจอแล้วก็ ต้องแก้ปัญหากันเกิดขึ้นแต่ถ้าได้เจอคนวันพุธได้เจอคนวันศุกร์นะคะอันนี้คือคู่แท้ในปีนี้ของคุณนะคะงั้นคนวันอาทิตย์ปีนี้ถ้าจะตัดสินใจคบใครถ้าเขาเป็นคนวันพุธคนวันศุกร์นะเขาเป็นคนที่เข้ามาเป็นคนรักที่ดีของคุณและเป็นคนรักที่เป็นรักแท้ด้วยค่ะไปต่อได้ สบายๆเลยนะ ในเรื่องของดวงของคนวันอาทิตย์ในปีนี้ใช่ไหมมันจริงๆมันจะมีตัวตนที่มันชัดก็คือว่า เป็นคนที่ต้องบอกว่าคิดเองอยู่แล้วและก็มีสติปัญญาที่วางแผนได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วคุณจะไม่ได้ต้อง เชื่อใครคุณเชื่อเซนส์คุณเชื่อสัญชาตญาณคุณได้แต่ด้วยความที่คุณอย่างที่บอกว่ามันเหมือนเจอปัญหาจากปีที่แล้วมาแล้วก็ยังยิงยาวมาเป็นปัญหาของปีนี้มันเลยทำให้คนวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยไปไม่เป็นอะไรเงี้ยไปเป๋อยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่าดวงของคุณจะเปลี่ยนในปีนี้ก็คือช่วงมีนาเป็นต้นไปเนาะมีนาทุกอย่างเปลี่ยนพอทุกอย่างเปลี่ยน ไอ้ความมั่นใจอะไอ้ตัวตนตัวจริงของคุณมันจะออกมา ตอนนี้ตัวจริงยังไม่ออกนะคะ เพราะว่า <laughs> ยังไม่รู้ตัว ตอนนี้คนวันอาทิตย์ยังไม่รู้ตัวนะคะ ว่าแบบเฮ้ยเป็นอะไรเหมือนคนโดนของอะค่ะกำลังแบบว่างุนงงงุนงงงุนงงมึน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 อยู่นะคะ ก็คือยังแบบไม่รู้ชะตากรรมไม่รู้ชีวิตของตัวเองว่าเออจะไงปล่อยมันไป อะไรจะเกิดให้มันเกิด ตอนนี้ก็ออกแนวแบบเดี๋ยวมันก็ดีเองปล่อยปล่อยมันไปอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวมีนาดีขึ้นแล้ว พอมีนาปุ๊บร่างจริงเปิดเผยนะคะ ตัวจริงตัวตนที่มันเป็นตัวจริงของคุณออกมา ฉะนั้นชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนหลังจากนั้นด้วยเช่นกันนะคะ ปีนี้เป็นปีที่มีปาฏิหาริย์ของคนวันอาทิตย์ มีปาฏิหาริย์มีสิ่งดี คุณจะหนึ่งคือคุณมีโชค และสองคือคุณได้ทรัพย์สินเพิ่มเติม คุณได้เจอเขาเรียกว่า คุณได้เจอคนที่อาจจะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจ คุณได้เจอคำพูด ได้เจอเหตุการณ์ คุณอาจจะไปเจอหนังสือสักเล่ม คุณอาจจะไปเจอบทความสักบทความ คุณอาจจะไปเจอคนสักหนึ่งคน คุณอาจจะไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่อะไรก็ตามแต่ที่มันจะทำให้คุณแบบ เหมือนปิ๊งขึ้นมาแล้วมันเกิดใหม่ แล้วมันเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณ ฉะนั้นคนวันอาทิตย์ปีนี้นะคะ เป็นปีที่ ปาฏิหาริย์เกิดกับคุณได้ ฉะนั้นให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีปาฏิหาริย์ในทุกๆวันไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นปีที่สร้างปาฏิหาริย์ได้สำหรับคนวันอาทิตย์นะคะนั้นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจากตัวคุณเอง และปาฏิหาริย์เกิดได้ทุกวันนะคะ ขอให้คนวันอาทิตย์โชคดีค่ะ